ทำไมดาวเทียมจึงไม่ตกสู่พื้นโลก เราทราบกันดีอยู่แล้วว่าโลกของเรามีแรงโน้มถ่วง ไม่ว่าเราจะโยนวัตถุใดๆขึ้นไปบนอากาศ วัตถุนั้นก็จะตกลงมาบนพื้นโลกเสมอ แต่เอ๊ะ แล้วทำไม ดาวเทียมที่เราส่งขึ้นไปในอวกาศจึงไม่ตกสู่พื้นโลกล่ะ สงสัยไหม ก็สงสัยอยู่นะ คำตอบคือ จริงๆแล้ว ดาวเทียมก็ตกลงสู่พื้นโลกเหมือนกัน เพียงแต่ว่าด้วยความเร็วของดาวเทียม 27,400 กิโลเมตรต่อชั่วโมง จึงทำให้ดาวเทียมลอยอยู่บนอากาศได้นาน เหมือนเราขว้างจรวดกระดาษ ยิ่งเราขว้างด้วยความแรงเท่าไหร่ จรวดก็จะพุ่งไปได้นานและไกลขึ้นเท่านั้น ดาวเทียมก็เช่นกัน แต่เอ๊ะ แล้วทำไมเราไม่เคยเห็นดาวเทียมตกลงมาบนพื้นโลกเลยล่ะ คำตอบก็คือ เมื่อวัตถุที่มีความเร็วสูงเสียดสีกับชั้นบรรยากาศโลก ก็จะเกิดความร้อนสูงมาก โดยมากแล้ว ดาวเทียมตกก็จะเสียดสีกับชั้นบรรยากาศ เผาไหม้ไปจนหมดสิ้น และถ้าขนาดของดาวเทียมใหญ่พอ เราก็จะเห็นเป็นดาวตกนั่นเอง